สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรามาจากซีรีส์เลยคะ
ครับผมพวกเราทุกคนนะฮะมาจากซีรีส์ OCEAN'S HEART ทะเลเคียงใจครับ
OCEAN Heart ครับ
อ่าเป็นยังไงเมื่อกี้เปิดตัวไปแล้ว
ตื่นเต้นมากครับ แล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมาก เพราะว่า mood ดีครับผมแล้วก็ภาพสวยครับ
ครับ
อ่าพี่จินเป็นไงคะครั้งแรกกับการมาร่วมงานกับ KongthupProduction
คือผมรู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ pilot เปิดออกมาครับ แล้วทุกคนให้เสียงตอบรับดีมากๆ ก็เลยรู้สึกจากจากไม่ตื่นเต้นกลายเป็นตื่นเต้นมากเลยตอนนั้น ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะเป็นครั้งแรกที่เราได้ก้าวเข้ามาสู่เส้นทางซีรีส์วายด้วยครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ สามารถติชมเตือนมาคอมเมนต์มา ดี เอ็ม หรือว่าอะไรก็ได้ครับ ผมอ่านนะครับก็มาแนะนำแนวทางได้ครับ
ครับ
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ครับ
ว่าไงคะเจ้านายกับแมกก้าใน pilot คือแซ่บมาก
โอ้จริง ๆครับ
โอ้
ตอนแรกรู้สึกตื่นเต้นครับ ตอนพอได้เปิด pilot แล้ว รู้สึกเขินอะที่ทุกคนแบบว่าเสียงกรี๊ดทุกคนดังมากที่ฉากนั้นอะ
แล้วทุกคนแซวไม่หยุดเลย
ใช่
ตั้งแต่เดินไปห้องแต่งตัวก็แซวไม่หยุด
มีมีปืนไหมใช่ไหม
น่ะ
กำลังจะบอกเลยพกปืนมาหรือเปล่า
ใช่มีมีปืนไง อยากลองปืน
นี
โอ้ยจริงๆเราซ้อมกัน
่
ก่อนที่เราจะเข้าเราก็ซ้อมกันหนักมากเนาะซีนนั้น
ใช่ครับ
ใช่
ด้วยความที่ผมมาเองก็เพิ่งเริ่มเล่นซีรีส์วายด้วย แล้วก็ไม่ได้เก่งมากอะไรเงี้ยก็เลยซ้อมกันหนัก
อืม
แต่ว่าก็ได้วิชาจากน้องเยอะอยู่เพราะน้องอะ
อืม
มีประสบการณ์
อืมผมสอนอะไรผมไม่ได้สอนเลยพี่เก่งอยู่แล้ว
ฮะ
เอ้ยอะไรชมนะ
จริงๆจริงๆจริงๆมันเป็นอย่างนั้นแหละแต่ว่าผมแค่พูดเฉยๆว่าน้องสอนนะ
เอ้ ย ไม่แล้วเรื่องนี้มันก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะคุณมาพร้อมกับการร้องเพลงกรอบด้วยยังไงสิเพลงชื่อเพลงอะไรคะ
อืม
อ๋อ ชื่อเพลง
คุณเป็นเจ้าของเพลงนะแม็กกา
ชื่อเพลง
โอ ซีเอช
คือเอาเอาผมบอกผมพูดตรงเลยนะทุกคนคือ
ไหม ยังไม่ตั้งใช่ไหมครับ
อ่ะ
ยังไม่ได้ตั้ง
คือจริงๆเขาตั้งมาแล้ว แต่ว่าคือเขาเพิ่งตั้ง
อ๋อ
ผมอะทำเขียนเนื้อเพลงไปตามตาม
ตาม feel
จริงๆผมเขียนหลัง pilot ที่เราถ่าย
อืม
pilot แล้ว
อื
ผมก็เลยแบบว่าไม่ได้อ่านอะไรเลย
ม
คือเป็นความรู้สึกที่ผมได้เห็นพี่สองคนแสดง
อืม
ผมไปยืนดูริมทะเลอะผมผมไปยืนดูทุกฉากเลยที่พี่ๆแสดงกัน แล้วก็
โอ้ยขอบคุณครับ
ซีนของเราสองคนอะไรเงี้ยเออทำให้ผมรวมมาเป็นเพลงนี้ครับ
อื
จริงๆผมไม่ได้ยังไม่ได้คิดชื่ออะไรมาก
ม
จนวันเนี้ยพอมาถึงปุ๊บพี่เขาบอกชื่อเพลง ผมก็อ๋อ โอเคครับโอเคครับชื่อเพลงชื่อเพลงไทยอังกฤษโอเคสักพักเดี๋ยวซ้อมพูดอย่างนี้นะผมขึ้นไปบนเวทีปุ๊บเขาไม่ให้ผมซ้อมพูดเลยเขาพูดเลยว่าชื่อเพลง
อืม
ไม่ ไม่ต้องรักอะไรนะ สักอย่างแหละแล้วเขาพูดชื่อเพลงมาปุ๊บผมก็เลยอ้าวอ๋อสรุปแล้วผมไม่ได้พูดใช่ไหมโอเคผมก็เลย เอ่อสมองผมก็เลยปิดไปเลย ปิดการจดจำสิ่งนั้นเลย
อืม
ใช่แล้วทีนี้อยู่พอถึงพอถึง พูดเยอะเนาะ
อ่ะเครื่องติดเครื่องติด
เยอะเนาะ
เป็นคนขี้
เครื่องติด
เออ
อายคนขี้อาย
แล้วเครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้วเครื่องติด
คนขี้อายผมเป็นคนขี้อายนะพอถึงเวลาปุ๊บพี่เขาถามมาผม มึนตึบเลย
อืมครับ
เป็นเพลงอะไรก็ติดตามแล้วกันครับจริง
อ่าเดี๋ยวติดตามทางกองทัพเนอะ
ใช่ครับ
ติดตามทางกองทัพ
อ่าพูดถึงบรรยากาศการถ่ายทำเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศดีมากครับจริงๆอบอุ่นมากนะเพราะว่าพวกพวกพวกเราเจอกันอ่ะก็มีเหมือนเคยเจอกันมารอบนึงแล้วตอนแบบถ่ายถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยถ่าย fitting ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เจอมารอบนึงแล้วแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราเข้ากันได้ไวนะเพราะว่าเป็นคนประเภทคล้ายๆกันประเภทเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพูดน้อยมากปกติแต่เมื่อกี้คุณไม่น่าพูดน้อย
อืม จริงๆเรา introvert กันมากครับสี่คน
ใช่
เราโดนดุไปแล้วเพราะว่าเรา introvert เกิน
ใช่แต่เรารักกันมากนะต้องบอกไว้ก่อน
แต่เรารักกันจริงๆเรารัก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
กันมาก
มันบรรยากาศตอนถ่ายคือตอนนั้นเราไปถ่ายที่ทะเลเนาะแล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงหน้าฝนก็แบบมีฝนตกบ้างเล็กน้อยครับแล้วก็แต่ว่าบรรยากาศดีไม่มีปัญหาในการถ่ายทำอะไรแล้วก็
ใช่ครับ ก็คือใช่ครับเอาเอากันเลยครับ
แล้วก็ผล แล้วก็ฉากแอคชั่นคือระเบิดตุ้มตามตุ้มตามมันแน่นอน
อ่าสนุกมากใช่ครับผม
อ่ะพี่จินยังไงคะหลายคนแบบว่ามันการก้าวเข้ามาเจออยู่กับเราน้องๆเป็นไงมันทำให้เราแบบ energy เราเพิ่มขึ้นไหม
มีความสุขนะครับคือ
หมายถึงก็อยู่ผมไม่มีความสุข
มีความสุขครับ
อืมครับ
อยู่กับทุกคนมีความสุขครับ
อืม
อ๋อโอเค
ผมผมผมใช่ครับ ผมรู้สึกว่าทุกคนคือเราไม่ได้เจอกันแบบด้วยระยะเวลาที่แบบยาวนานนะครับ แล้วเรามารวมตัวเพื่อถ่าย pilot เพียงแค่หนึ่งวันนะครับ ผมรู้สึกว่าทำได้เท่านี้ถือว่าดีมากๆแล้วครับเพราะทุกคนแบบรู้สึกตั้งใจ พอความตั้งใจและเป้าหมายเดียวกันอ่ะ มันก็เลยออกมาแบบอย่างที่ทุกคนเห็น ทุกคนตั้งใจจริงๆ ไม่ว่าไม่ใช่แค่พวกเราก็รวมถึงพี่ๆเบื้องหลังด้วยพี่เขตพี่แนทพี่แนททุกคนพยายามออกมาให้มันกลมมากที่สุด ก็วันนี้พอ pilot ออกไปอ่ะผมก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบโหประทับใจเนาะเพราะทุกคนแบบให้การตอบรับอย่างดีแล้วตอนนี้ก็ on อยู่บน stream แล้วด้วยบน YouTube แล้วด้วย อยากให้ทุกคนนะมาติดตามมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติชมได้ครับ
ใช่ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ
ไม่ใช่แค่ซีรีส์ของเรานะครับ ภายใต้กองทัพก็ยังมีซีรีส์เรื่องอื่นก็สามารถเข้าไปดูได้ครับผม
พี่จินเตรียมรับมือกับการโดนแซวยังคะ
ด้วยความยินดีครับแบบไหนดีครับ
โอ้ย
เฮ้ยเออเราไปกล้าลายังไงโดนเพื่อนแซวแล้วยังน้อง
ผมตั้งแต่ฉากนั้นผมโดนมาไม่หยุดจนถึงตอนนี้เลยเนี่ยผมเดินมาเมื่อกี้ก็โอ้ย
น่ารักดีนะ
ๆเออ
เหมือนแบบพอตัดออกมาผมรู้สึกว่าค่อยๆไล่ระดับ แล้วเจอแบบซีนของเขาอ่ะโหยผมกับสกายยังนั่งเงินแบบ
อืม
เออเอ้าเห็นสิเขาเขาทำผลงานดีเราคิดว่าถ้าเป็นถึงตาเราเราจะยังไงคะพี่จิน
ผมไม่
ผมว่าเราแซ่บไม่แพ้กันหรอก
ไม่
ใช่ไหม
ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่รู้แต่ไม่ยอมแน่นอนครับ
ไม่ยอมไม่ยอมผมไม่น้อยหน้าแน่นอน
ยอมที่ไหนล่ะยอมที่ไหนล่ะ
อ้าวแล้วเรามาวัดกันตอนถ่ายจริงแล้วให้แฟนคลับโหวตเลย
ด้วยความ
อ่
เออ
ยินดีครับ
ความ
าว่า
ได้
ดีครับ
เออ
ว่าใครตึงกว่ากันแล้วทีนี้เราก็มาเล่นเกมกันแล้วเรามาทำโทษเล็กๆน้อยๆ
โอเคครับ ได้ครับ
ได้
มามาจับมือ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ โอ้ยดิวแล้ว
เรียกได้ว่าแบบเหมือนคุณมีน้องๆเพิ่มขึ้นอีกปะเนี่ย
ไม่ถามกันเลย
ครับก็ด้วยครับ แต่ว่าผมก็พยายามกลมกลืนกับน้องๆให้มากที่สุด
จริงๆยังวัยรุ่นมากครับวัยรุ่นมากจริง
ยังวัยรุ่นอยู่
สกายยังไงคะสิบปีวนมาเจอค่ะ
ครับผม สิบปีอะ ดีใจที่เป็นเขาฮะตอบสั้นๆเลยดีใจเพราะว่าตอนตอนรู้ตอนแรกก็ตกใจมากตกตกใจมากจริงๆนะเพราะว่าเคยร่วมงานสิบปีที่แล้วตอนนี้ตอนนั้นสิบสามตอนนี้ยี่สิบสี่ สิบเอ็ดปีแล้วครับผมมันคิดว่าต้องเป็นพรหมลิขิตแล้วล่ะฮะ
เออ
โลกโลกจับเรามาเจอกันอีกรอบ
โอ้ยกิมมี่นะตา
ครับ
เออ
โซ
เออร้องเพลงด้วยเออ
เออ
มีซาวให้ด้วย
ติดลิขสิทธิ์ขอโทษด้วยครับ
อ่าแล้วเรียกได้ว่าแบบว่าเรื่องนี้ก็คือมันแบบว่ามาแบบ มันเป็นผลงานที่แบบ ในแบบที่หลายคนจับตาม
ใช่ครับ ก็คือมันคือมันมีครบรสนะฮะดราดราม่านี่ดราม่าแน่แน่แน่นอน แล้วก็มีโรแมนติกก็มีแล้วก็มีเดือดด้วยสองสองคนนี้คือเดือดด้วยใช่ไหมแล้วก็มี
แล้วก็แอคชั่น
แอคชั่นก็เดือด
แอคชั่นซึ่ง ค่อนข้างใหม่สำหรับผมมากเพราะว่าไม่ไม่เคยเล่นบู๊มาก่อนแล้วก็เป็นเรื่องแรกด้วยที่ที่เป็นบู๊แต่ว่าโชคดีที่พี่จินเขาเขาโปรมาอยู่แล้ว
โอ้ยเขา
ก็เลยไม่ยากเท่าไหร่ครับเพราะว่ามีเขาใช่
เรียกได้ว่าพี่จินเขาก็โปรในระดับหนึ่งแต่เราก็ไปเตรียมฝึกมาสาม
ไปไปเตรียมฝึกมาครับใช่
อุ้ยน้อง โอ้ยเรียนทั้งสามเดือน
เป็นไงบ้าง คะเป็นไงพี่จินให้คะแนนยังไง
อุ้ยผมว่าสามเดือนแล้วเป็น เรื่องของการถ่ายทำผมว่าเต็มสิบนี่ก็ สิบเอ็ดแล้วนะครับ
เอ้ยให้
อืม
เก่งเกินใช่ผมว่าด้วยด้วยระยะเวลาและทุกอย่างเวลาที่บีบการถ่ายทำอ่ะผมว่าทำเท่านี้ที่ออกมาก็มีความสวยงามแล้วครับแต่ว่าในตัวเต็มอ่ะผมว่าดีกว่านี้แน่นอน
เกินเลยเหรอ
ใช่จะเดือดกว่านี้ครับ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้เราจะต้องอาอาการมันจะเป็นยังไงถ้าถึงวันจริงแล้วเราจะฮอปจะเหยินไหม พี่จินรู้เปล่าอะไรคือฮอปอะไรคือเหยิน
ครับ ไม่รู้ครับ
อ่
น่าน
อย่าว่าแต่พี่จิน
า
น่าน
เลยผมก็งงเหมือนกันตอนนี้
อ่าอันนี้ต้องต้องให้เจ้านายกับสกายไปสอนแล้วนะ
อ้าว
ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
คือคือ คือยังไงอะ
สกายรู้ไหมรู้ไหม
อะไรนะอ่า
รู้รู้ครับ
อ้าวงั้นในโปรสุด
อ่าอ่าคืออะไรคืออะไร
คืออาการฮอปอะพี่แบบฮอป
ยังไงครับพี่จอม
อ๋อ
อะไรเงี้
อ๋อ
เหมือนเมื่อกี้ที่คุณเป็นอ่ะคุณเป็นหนุ่มวายตลอดเลย
ยแล้วเขิน ใช่เขินจนแบบฟันออกปากอะพี่ยิ้มเห็นออกปากใช่มันคือเรียกว่าฮอปกับเหยิ
เอาเหรอ อ๋อ
อ่
น
อื
า
ม
คลินิกจัดฟันใกล้ฉันจากเปล่า
อ๋ออ๋อ
ครั้ง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ครั้งหน้าผมก็ต้องใส่แมสแล้วสิเพราะเขินตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวทำไม
เออ
อุ้ย
แสดงว่าเราเตรียมฮอปเตรียมเหยินแน่นอน
อืม
อ่างั้นให้แบบสกายฝากหน่อยให้ทุกคนเป็นกำลังใจว่ากับแบบสำหรับ
ครับผม
OCEAN'S HEART
ครับผมยังไงก็ฝาก OCEAN'S HEART ทะเลเคียงใจนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีครบรสแน่นอนไม่ว่าจะเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็ love scene ก็เดือดครับผมแล้วก็มีแอคชั่นเนี่ย สุดยอดแน่นอนครับก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมปีหน้าเจอกันครับผมสองพันยี่สิบหกใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะครับ
ะ
ับ
พี่ๆขอบคุณนะครับ